สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอนเอาคลิปการเก็บไข่ตั๊กแตนปาทังก้ามาฝากนะคะ อันนี้ก็คือเราเก็บรอบแรกนะคะ นี่เลยการเก็บรอบแรกก็คือเราวางทรายไว้ 1 วันนะคะ แล้วรับ 1 2 แล้วก็ 3 แล้วก็เก็บเลยค่ะ น้องก็จะไข่ลงไปนี่เลย เราก็ตักเข้ามาแล้วก็ร่อนใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วแยกไข่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยไข่ก็จะประมาณนี้นะ แล้วเราก็ต้องมาเลือกอีกทีนะ เพื่อแยกตัวฟองน้ำแล้วก็ดินออกให้หมดนะคะ เพื่อทำการเพาะอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ซึ่งช่วงนี้แอนรู้สึกว่าต้องใช้เวลาพิถีพิถันมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่การเก็บไข่เพราะว่าต้องทะนุถนอมน้องมาก เดี๋ยวไข่มันจะแตกนู่นนี่นั่นนะทุกคนเมื่อยปวดหลังสุดๆอ่ะทุกคนซึ่ง 3-4 วันเนี่ยตั้งแต่เอาทรายเข้าแอนอยู่ในโรงตั๊กแตนตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะทุกคนยอมรับว่าอาบน้ำวันละครั้งเลยทุกคนโคตรเหนื่อยสุดๆเลยนะคะ แต่เราก็ต้องทำเนาะเพราะมันคืออาชีพของเรา โอเคค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ พอแม่คัดตัวไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำขุยมะพร้าวแบบนี้เลยค่ะ มาผสมน้ำบีบให้หมาดๆนะคะ แล้วใส่หย่อนลงไปในกล่องโฟม กล่องโฟมนี้เราอ่ะสามารถเอามาใช้ได้ตลอดเลยนะ แต่เราต้องล้างแล้วก็ผึ่งแดดฆ่าเชื้อนะ ตอนแรกเราก็เอาขุยใส่แล้วก็กดเข้าไปพอประมาณนะ แล้วก็นำไข่ที่คัดแล้วเรียบร้อยนะ วางลงไปแล้วตามด้วยขุยมะพร้าวอีกรอบหนึ่งกดเบาๆพอไม่ต้องแรงแล้วก็ปิดฝาไว้ ผึ่งตากแดดไว้แบบนี้เลย ใน1กล่องก็ประมาณใส่ไข่ประมาณ1ถึงไม่ถึง1โลนะ เดี๋ยวมันแออัดเราก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือจำนวน5กิโลนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราล้างโรงเสร็จเราก็เอาอันนี้นำเข้าไปใส่ในโรงนะคะ